สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้กับคอนเทนต์ในเรื่องการปลูกไม้ป่านะครับ หลายคนจะเข้าใจว่าไม้ป่าปลูกง่ายโตเร็วนะครับ หลายหลายท่านน่าจะเข้าใจเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วไม่ได้ง่ายนะครับต้องทำความเข้าใจเรื่องอุปนิสัยแต่ละชนิดพืชก่อนนะครับหลายคนเห็นบ่อด้านข้างผมเนี่ยบอกว่าปลูกข้างๆน้ำโตเร็วมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูพืชที่ทนน้ำท่วมได้ดีที่สุดก็คือสมุนไพรพลังใบเนี่ย ก็ มีการเจริญเติบโต ที่แตกต่างนะครับอันนี้ปลูกอยู่ข้างน้ำเลยนะครับ ข้างๆน้ำเลยห่างแค่เมตรห้าสิบ นะครับ กับ ดูลักษณะใบด้านบน แทบไม่โตเลยกับต้นที่อยู่ด้านบนเลยครับอยู่บนเนินอยู่บนโคกเลยนะครับ โตต่างกันเป็นสิบเท่าเลยนะครับปลูกพร้อมกัน นี่คือที่หลายๆคนเข้าใจว่าเขาชอบน้ำปลูกข้างน้ำดีนะครับ ต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันอยู่ข้างน้ำเมตรห้าสิบเนี่ยผมจะทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตและก็งอกงามได้อย่างเช่นต้นอื่นๆนะครับ ก็คือต้องทำโคกทำเนินขึ้นมาแล้วปลายรากเขาจะต้อง ยื่นลงไปนะครับรากอากาศต้อง ไม่โดนน้ำท่วมขังบริเวณโคนนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ชนิดไหนก็ตาม ไม่ใช่ไม้น้ำนะครับต้นไม้ป่าคือต้นไม้ป่าชอบน้ำแค่ไหนก็ไม่ได้ชอบน้ำขังบริเวณโคนนะครับวิธีการทำเราไปดูกันเลยว่าปลูกยังไงนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือดินนะครับดินที่นี่ ผมใช้เป็นดินร่วนปนทรายเพราะว่าดินที่ ปลูกเดิมทีเนี่ยเป็นดินที่ขุดจากก้นบ่อขึ้นมา ก็เลยจะเหนียวแล้วก็แน่นจับตัวกันเป็นก้อนเวลาปลูกพืชแล้วปรุงแล้วกว่าจะเจริญเติบโตค่อนข้าง ช้านะครับผมก็เลยเอาตักหน้าดินที่เป็นดินร่วนปนทรายมานะครับ อ่าผมก็จะใส่ อินทรีย์วัตถุก็คือปุ๋ยหมักนะครับนิดหน่อยนะ นิดหน่อยผมปลูกสอง ชนิดข้างๆกัน ต้นหนึ่งเป็นยางนานะครับห่างกันประมาณเมตรห้าสิบ ต้นหนึ่งเป็นมะฮอกกานี อ่ะ ให้ดู ต้นยางนาก่อนนะครับ ผมจะคลุกแค่ นี่นะครับ นิดหน่อย ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ พอให้ได้มี ธาตุอาหารล่อรากเขาแค่นั้นเอง อันนี้ผมไม่ได้ขุดหลุมเลยนะคุณผู้ชมเอาดินมาถม ดินมาถมแล้วก็จะปลูกเลย เนี่ย นะครับ ปลูกเลย ถ้าเป็น ต้นยางนาที่มีเชื้อเห็ดด้วยก็จะยิ่งดีนะครับ อ่า ผมวางไป วางไปเลยอันนี้คือไม่ใช่การขุดนะเอาดินมาถมโพนเป็นโคกขึ้นมา ไม่ใช่การขุดหลุมนะ นะครับเนี่ย พื้นที่ตรงนี้ก็จะสูงกว่าตรงนี้ประมาณยี่สิบเซน ด้านนี้ นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะโดน น้ำท่วมรากอากาศ ไม่มีแล้วก็รอดแน่นอนนะครับ ปลูกเสร็จก็ โรยปุ๋ย รอบๆอย่างเงี้ย ด้านบนนะครับเพราะว่าเขาจะไม่ได้ลงไปกินข้างล่างนะ เสร็จปุ๊บ ห่มนะครับห่มด้วยฟาง เศษหญ้าแห้งนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะ แค่นี้เอง นะครับ มาดูต้นต่อไป ที่บอกว่ามะฮอกกานี มะฮอกกานีปลูกข้างๆกันจะเป็นไรไหม เมตรห้าสิบ คือยางนาเขาจะพุ่มเป็น ทรงกลางออกนะครับ ส่วน มะฮอกกานีเอง จะพุ่งตรงเลยนะครับ ปลูกใกล้เมตรห้าสิบเนี่ยไม่เป็นปัญหาแน่นอนนะครับ ไม่เป็นปัญหาแน่นอน มีแต่ จะทำให้ต้นมะฮอกกานีพุ่ง พุ่งพรวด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 เลยนะครับ นี่นะ ถ้าลึกไปไม่ดีนะครับหลุม เพราะว่าปลูกข้างน้ำแล้วยังต้องลึกถ้าลึกไปถมลงไปหน่อย วาง นะครับ วางแล้วให้เขาเสมอตรงเนิน ที่เราปลูกเนี่ย แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว แค่นี้ครับไม่ต้องไปกดไม่ต้องไปเหยียบไม่ต้องไปอะไรมากมายนี่คือดินที่พูนขึ้นมาใหม่อันนี้งามแน่นอนรับประกันนะครับวิธีการปลูกต้นไม้ทุกชนิดแบบนี้งามแน่นอนไม่ว่าจะเป็น ไม้ผลไม้ป่าหรือไม้ชนิดต่างๆนะครับไม่ควรกลบลึกๆหรือขุดหลุมลึกเลยไม่มีความจำเป็นนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมัก อินทรีย์วัตถุใส่ด้านบน โรยๆนะครับ ปุ๋ยคอกใส่ได้แต่น้อยน้อยกว่านี้อีกเป็น สี่ห้าเท่าตัวนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว รับรองว่าวิธีการนี้ จะทำให้ต้นไม้ของท่านงามแน่นอนนะครับอย่าลืมห่มฟางรดน้ำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมตั้มฟาร์มสุขลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ กับคุณผู้ชมที่ชอบการเกษตรต่อไปนะครับผมปลูกต้นไม้ไม้ป่า รอบพื้นที่โคกหนองนาเพื่อที่จะเกษียณตัวเองใน อีก ห้าหก ปีข้างหน้าเรื่องการขายคาร์บอนเครดิต ใครสนใจยังไม่ทราบข้อมูลมาปรึกษากันครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ